ในที่สุดเกมพรีเมียร์ลีกของฤดูกาลนี้ก็ได้ดำเนินการมาถึงแมตช์ที่ 37 แล้วละครับ นั่นก็หมายความว่าสำหรับหงส์แดงอีกแค่เพียง 2 เกมเท่านั้น ก็จะเป็นการปิดฤดูกาลนี้อย่างเป็นทางการ ซึ่งแมตช์รองสุดท้ายสำหรับลิเวอร์พูลที่จะได้เล่นในแอนฟิลด์ครับ จะเป็นการเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสิงโตน้ำเงินครามอย่างเชลซี แล้วอย่างที่แฟนบอลเดอะคอปและหลายๆคนนั้นต่างรู้กันดีว่าแมตช์นี้หลังจากที่การแข่งขันนั้นจบลงจะมีการมอบถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกให้กับแชมป์ลีกในฤดูกาล 2019-2020 นั่นเองแหละครับเพื่อนๆ เนื่องจากที่ผ่านๆมาครับเป็นที่รู้กันดีว่าทางพรีเมียร์ลีกจะมอบถ้วยให้กับทีมแชมป์ในนัดสุดท้ายที่เล่นในบ้าน นั่นก็หมายความว่าในเกมนี้จะเป็นแมตช์สุดท้ายของลิเวอร์พูลที่จะได้ลงแข่งขันในแอนฟิลด์นั่นเองครับซึ่งเกมการแข่งขันที่พบกับเชลซีจะเกิดขึ้นในวันพุธที่ 22 กรกฎาคม ในเวลา 02:15 น.ตามเวลาในประเทศไทย เอาเลยครับ และก่อนที่เกมการแข่งขันในแมตช์นี้นั้นจะเริ่มขึ้น ทาง LiverpoolToday จะพาเพื่อนๆทุกคนไปวิเคราะห์เจาะลึกถึงเกมคู่นี้กัน ว่าสถิติการพบกัน ความพร้อมก่อนเกมของทั้งคู่ และ 11 ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในวันนี้จะมีใครกันบ้าง แล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา งั้นเราไปเริ่มกันที่สถิติการพบกันของทั้งสองทีมกันเลยครับ ซึ่ง 5 เกมหลังสุดที่ทั้งคู่นั้นพบกัน ก็จะนับตั้งแต่ปี 2018 มาจนถึงปี 2020 หรือปีนี้ โดยในเกมพรีเมียร์ลีกแรกๆที่ทั้งคู่เจอกันครับ เจอกันในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ของเชลซี ในเกมนั้นครับเชลซีเสมอกับทางลิเวอร์พูลไป1-1 ก่อนที่ในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลลิเวอร์พูลจะได้กลับมาเล่นในแอนฟิลด์แล้วสามารถเอาชนะเชลซีในเกมนั้นไปได้2-0 ต่อมาทั้งคู่ก็ได้เจอกันอีกครั้งในฤดูกาล 2019 ในรายการยูฟ่าซูเปอร์คัพซึ่งลงทำการแข่งขันในสนามกลางที่อิสตันบูล ลิเวอร์พูลในฐานะแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเสมอกับทางเชลซีแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกไป1-1 ก่อนที่จะต่อเวลาเสมอกัน2-2 สุดท้ายครับทางหงส์แดงชนะด้วยการดวลจุดโทษไป5-4 และคว้าแชมป์ยูฟ่าซูเปอร์คัพไปในที่สุด ต่อมาเป็นช่วงแรกๆของซีซั่นนี้ครับเชลซีได้เล่นในบ้านก่อน แต่ก็เปิดบ้านพ่ายแพ้ต่อทางลิเวอร์พูลไป1-2 และก็ปิดท้ายด้วยเกม FA คัพที่ทั้งคู่โคจรมาพบกัน ในเกมนั้นเชลซีทำได้ดีกว่า และเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้2-0 แล้วถ้าหากนับรวมๆครับลิเวอร์พูลชนะ 2 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ 1 ซึ่งดูเหมือนว่าหงส์แดงครับจะดูดีกว่าเล็กน้อยในเรื่องของสถิติ ต่อมาครับเรามาต่อกันด้วยสถิติเจ้าบ้านของทางลิเวอร์พูลกันก่อนเลย โดยที่เกมล่าสุดของทางหงส์แดงครับอย่างที่รู้กันดีก็คือการบุกไปพ่ายแพ้อาร์เซนอล2-1 ถึงสนามเอมิเรตสเตเดียมในเกมนั้นครับถ้าเพื่อนๆได้ชมเกมหรือได้ดูไฮไลท์เนี่ยจะเห็นได้ว่าทางหงส์แดงมีเกมรุกที่ค่อนข้างดี แถมยังยิงประตูขึ้นนำก่อนจากซาดิโอมาเน่แต่จากความผิดพลาดของเวอร์จิลฟานไดและก็อาริซอนเบรเกอร์บวกกับการที่มิเกลอาร์เตต้ากุนซือของอาร์เซนอลครับได้วางแผนไม่ให้ทีมเนี่ย pressing สูง จนทำให้ทางลิเวอร์พูลที่ถนัดต่อเกมจากหลังขึ้นมาหน้าเนี่ยเล่นได้ยากมากขึ้น แล้วก็ได้เสีย2ประตูจนพ่ายแพ้ไปในที่สุดต่อมาครับเกมนัดล่าสุดของผู้มาเยือนอย่างเชลซี โดยที่ทางเดอะบลูครับพวกเขาเพิ่งลงทำการแข่งขันในรายการ FA คัพกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ 20 ที่ผ่านมานี่เอง แล้วก็สามารถเอาชนะแมนยูในเวมบลีย์ไปได้1-3 และรูปเกมในแมตช์นั้นของพวกเขาก็ถือว่าดูดีเลยทีเดียว อีกทั้งทางชิรูครับพอเมื่อได้รับโอกาสก็ทำผลงานได้ดีอย่างสม่ำเสมอเมื่อยืนประสานงานกับวิลเลียนและเมสันเมา ต่อมาการอัปเดตล่าสุดของทั้งสองทีม ทางฝั่งของหงแดงเจ้าบ้านครับเพื่อนๆนักเตะที่ไม่สามารถลงสนามได้แน่นอนแล้วก็มีทางด้านของโจเอลมาติปรวมถึงจอห์นแฮนเดอร์สันกัปตันทีม ที่ทั้งคู่เนี่ยได้รับอาการบาดเจ็บไปก่อนหน้านี้ ส่วนในรายของเดยานอฟเฟรนและก็เจมส์มิลเนอร์พวกเขายังต้องรอเช็คความฟิตก่อน และแผนที่ทางเยเกนคล็อปน่าจะจัดทีมมาในเกมนี้ครับก็คงหนีไม่พ้น 4-3-3 ระบบเก่งของพวกเขานำโดยนายด่านมือหนึ่งชาวบราซิลอย่างอลิสันเบรเกอร์แนวรับ 4 คนไล่จากขวาไปซ้ายครับมีเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนโจโกเมสเวอร์จิลฟานไดและแอนดี้โรเบอร์สันสามประสานในแดนกลางมีจอร์จินิโอไวนาดุม ฟาบินโย และก็นาบีเกอิตา ปิดท้ายด้วย3ประสานในแดนหน้ายังคงเหมือนเดิมครับโมฮัมเหม็ดซาลาโรเบโตเฟรมิโนรวมถึงซาดิโอมาเน่ต่อมาครับโยกมายังทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างเชลซี ในเกมนี้ทางสิงโตน้ำเงินครามอย่างเชลซีจะไม่สามารถใช้งานฟิกาโยโตโมรีรวมถึงบิลลี่กิลมอร์สองผู้เล่นดาวรุ่งที่ได้รับอาการบาดเจ็บแน่นอนแล้ว อย่างไรก็ตามครับ คนที่อาจลุ้นมีชื่อเป็นตัวสำรองในเกมนี้อย่างเอ็นโกโลกองเตยังต้องรอเช็คความฟิตก่อน ซึ่งก็เป็นที่คาดกันว่ากุนซือหนุ่มอย่างแฟรงค์แลมพาร์ดก็น่าจะจัดทีมมาในระบบเดียวกับทางหงแดงนั่นก็คือ 4-3-3 นำโดยนายทวารอย่างเกป้าอาริซาบรากา แนวรับ 4 คนมีเซซ่าอัสปิลิกุเอตาคู่เซนเตอร์เป็นอันโตนิโอรูดิเกอร์จับคู่กับเคลิร์กซูมาแบ็กซ้ายครับเป็นมาคอสอารอนโซ3มิดฟิลด์ในแดนกลางมีเมสันเมาส์จอร์จินโยและมาเตโอโครวาซิตตัวรุก3คนมีวิลเลียนโอริเวียชิรูและคริสเตียนพูริสิตนั่นเองแหละครับปิดท้ายด้วยความน่าจะเป็นในเกมนี้ครับต้องบอกว่าจากลิเวอร์พูลที่คว้าแชมป์ในซีซั่นนี้ไปแล้วเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเน้นอะไรมากเหมือนเดิม แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะเล่นเหนื่อยๆแต่อย่างใดนะครับเพราะนี่ครับคือเกมสุดท้ายในบ้านของฤดูกาลนี้ รวมทั้งยังเป็นแมตช์ที่ชูถ้วยพรีเมียร์ลีกด้วย เชื่อว่าพวกเขาคงจะสู้อย่างสมศักดิ์ศรีแน่นอน ตัดภาพมายังอีกฝั่งอย่างเชลซี ทีมนี้ครับต้องการ 3 แต้มในอีก 2 นัดที่เหลือ เนื่องจากต้องการการันตีท็อป 4 เพื่อไปเล่นในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้า นั่นจึงทำให้ทางเดอะบลูครับดูเหมือนจะมีแรงฮึดมากกว่า ส่วนผลการแข่งขันที่คาดการณ์ในเกมนี้ครับลิเวอร์พูลน่าจะเปิดบ้านเสมอกับทางเชลซีไป2-2 ยังไงก่อนจากกันไปในวันนี้ LiverpoolToday ครับก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์รวมถึงกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับแล้วพบกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ